เมื่อวานเขาก็ลองไอ้นั่น ไอ้เฟซบุ๊ก อะไร
นี่เราอยู่ด้านนั้น
ได้ครับ เราก็มีเกือบทุกหมู่บ้านนะครับ ก็คือคนที่มีมากก็จะมาแบ่งไว้ฮะ
อ๋อ
แล้วข้างในก็จะเป็นพวกมาม่าพวกอะไรอย่างเงี้ย
คือ
นี่วะลงอันนี้ป่ะ เฮ้ย เอาเนี่ย แต่ป้าบอก นี่เริ่มมากี่วันแล้วครับ
เนี่ยถามเนี่ย
เริ่มมากี่วันแล้วครับคุณลุงครับ
ผมเริ่มเมื่อวาน ก็ลูกๆเขารวมกัน ครอบครัว7 คนเนี่ย 7 คนได้รวมกันมั้ง เพราะทางโรงเรียนนี่ผมก็ให้ ฟรี
ของเราเองเหรอครับ
ครับ
อ๋อ
ครอบครัวผมเริ่ม
เริ่มมากี่วันแล้วครับคุณลุงครับ
ก็เมื่อวานนี้ครับวัน
เมื่อวาน
ทำไมถึงมาทำแบบเนี้ยเพราะว่า
ก็เราเห็นมันมียังไม่มีใครทำในหมู่ในคลองสามเรา
อ๋อ
เพื่อเป็นแนะแนวด้วย
อือฮึ
ครับ
ครับ
ผมก็เรียนนี่ก็เรียนผมเดิมผมก็เรียนเป็นจบม.3
อืม
เนี่ยผมมาเรียนเนี่ยโครงการของอบต
อ๋อ ก็ได้ช่วยเหลือคนอื่นด้วยใช่ไหม
เมื่อก่อนผมเป็นประธานชั่วคราวหมู่บ้านนี้
อืม
ของที่เราใส่ไปส่วนใหญ่เป็นประเภทไหนครับ
มีครบหมดเลยตามนี้เนี่ยไข่ขนมเครื่องดื่มกำลังน้ำมันน้ำปลาอาหารข้าวสาร
ครับ
อืม
น้ำ
ของใช้ในครัวเรือนอะนะ
นะ
ของใช้ในครัวเรือน
ครับของใช้ในครัวเรือนทั้งหมด
อืม แล้วเราอยากจะเชิญชวน ประชาชนที่อยู่ในคลองสามหรือว่าทั่วไปเอามา
ทั่วไปมาใส่ได้เลยครับ
อืม
นี่ก็ พอดีลูกชายก็ทำโครงการคนรักน้องด้วย
อ๋อครับ
เขาก็ทำอยู่แล้วโครงการเขา
ครับ ครับ
ไปชายแดน
ครับ
ส่วนผมก็ทำเก็บขยะพวกนี้
อืม
รวมๆก็ทำเป็นทุนการศึกษาเด็ก
ครับ
เราก็เลย
คือเราชอบช่วยคนอยู่แล้วด้วย
ครับครับ ถามคนนี้เขารู้จักว่าลุงโต
บ้านลุงโตนะครับ
ครับ
อันนี้ครั้งแรกเนี่ยลงทุนไปเท่าไหร่ครับลุงครับ
ก็อยาก
ก็คนละพันกับลูกอ่ะ
ทั้งหมดกี่พันครับเนี่ย
ประมาณ 4,000 กว่าบาท
4,000 กว่าบาท
อ๋อ
ครับ
แล้วมีคนมาหยิบเยอะไหมฮะคนหยิบ
ก็เมื่อวานถาม <laughs> ถาม รอพอนี่ก็มาหยิบกันเยอะ
อ๋อ
แต่บางคนโอ้โหมาที่
โอเคครับ ดูพรีเซนเตอร์หน่อยแกงเปิดนู่นนี่นั่นน่ะ
อ๋อ คนในหมู่บ้านเห็นตอนเห็น
ป้าครับอันนี้เราจะดึงตรงนี้ครับ
ก็เหรอ อ๋อนี่กาแฟ โอ้พอดีเลยกาแฟ ให้กี่ชิ้น อย่างละสอง
อย่าเพิ่งไปครับป้าอย่าเพิ่งไป
เอ้า
กล่องปันน้ำใจอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยดีใจมากเลย
ครับ
อืม
มีคนใจดี
ครับ
มีเมตตาอย่างเงี้ย
อืม
เนาะ
ครับ
ครับ
แล้ววันนี้เราเอาอะไรไปบ้างครับเนี่ย
เอากาแฟสาม
ครับ
ซองแล้วก็บะหมี่
อื
นี่เราผ่านมาเจอหรือว่ารู้ก่อนไหมครับว่ามี
ม
ไม่รู้ค่ะผ่านมาเจอก็เลย
ครับ ก็เลยหยิบเลยอยู่แถวไหนครับเนี่ยป้า
อ๋อ
นี่ไงอยู่หมู่บ้านพระสอน12
อ๋ออยู่ในนี้เหมือนกันนะฮะ
จ้ะ
อ๋อ
โอเคมาเอา